เฮ้ย ว่ามองมัน บ่ได้บาป้อมเลยตัวนี้ ได้ บ่ได้บาป้อมเลยมองฮะ
บานะ
โอ้สันเดียวมอง เรียบเรีย มา อย่ามอง อย่ามองพี่น้องอย่ามอง มาทุ่มมองคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ฮ้อนเนาะเฮ็ดจังใด ต้องได้ลงน้ำแต่ละมือพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่เฮือนบ่ไหว ฮ้อนคัก ต้องขนาดลงน้ำนี่ก็ยัง ฮ้อนลงไปน้ำนี่ฮ้อนลงไปเป็น โอ้เป็นเม็ดพี่น้อง เป็นว่า เอาเอาไปจ้อยโอ้ ปลาปลา ปลาเป็นลาบหรือปลาบ่ โอ้ไปน้ำก็มี ปลาถือขนาดปลาเนี่ย ขี้ลาม ขี้ลามแม่ไข่
เรือมีแต่ปลากุลา
<laughs> ค่อยคือกัน
ปลากุลาแม่ไข่นะ
อืม
ปลาตัวแกงมาเถอะมองมันจมนะ มองห้าสิบตาเนาะ เป็นปลาไทยปลากุล่ามเลย
ปลาอยู่ลึกพุ่นติ
ปลาหัวแข็งมันไปสูงต้อง
อืมแม่นหั้นแหละ
ร้อยตามันสูง ปลากุล่ามเนาะปลากุล่ามมันจะแม่ไข่ไข่เลย
ไข่เต็มท้องติ ไข่ฮอดยามมันบ่อึดเลยเด้
ใช่ฮอดยามน้ำแดงนะเนาะ
น้ำแดงแล้วก็โอ้ยบ่อึดแล้วปลา โอ้ย
คือจังสาวบ้านคนงามมาคั่วไปแล้วมามาคั่วป้าสิ
อืม
<laughs> มาเลย แค่สิ หมดพุทธินี่แหละ
มาเอาเด้อติ
เออ เอาเลย คั่วปลากินเบียร์กันเมื่อโอ้ยบ่ะ ไข่เป็นไข่กันนะ
ม่วนกุ๊บ
หมดปุ๊บ
มาใส่ปลาน้ำแดงให้เจ้าห้องไปเอาลักให้เขาเจ้าเลยหน่อยแล้ว
เออเอามือใจเย็นๆพี่พี่เบื้องรักไว้ก่อนไหน พี่เบื้องรักไว้ก่อนว่ามันผ่านหรือบ่ผ่านเนาะ มันน่าจะผ่านนะยายนึง ยายนึงห่วงห่วงได้แบบมันคัดเราคัดยายนั่นบ่ได้ คัดยายพริกบ่ได้
ปลาถึงมองขนาดปานพี่น้องเลย
แต่ว่าบอกเงินดอกก็คะแนนเอาปลาให้กินโอ้ยยังมักเลยนะ
ปลาไปแลกเอา
ปลายังบ่คือทรงสีนักๆโอ้ปลาปลา
จะถือว่าบ่ให้ซื้อนะ
ปลา
โอ้ยนี่แห้งคักเลยเนาะ
ปลาใหญ่
กินกันได้วะ
ปลาแม่ไข่
ปลาไปแลกเอาเบียร์เย็นไปแลกสักลัง
ปลาไข่ๆซะเป็นเนาะ ปลาไข่ๆน้ำน้ำแดงอะนะ โอ้ยคักกูแล้ว โอ้
โอ้ถือขาเด้
ขนาดเนาะ
สี่เซตห่วย
มันปลาลูกห้อง
ปลาเต้นคือเนี่ยฮะ
ปลาขี้ล่ามปลาหัวแข็งมีปลากูป่า
ออกจากขาได้ฮะ
เออออกจากขานู่นเลย
กูจะมีแต่ขี้เท้า ปลากระทืออยู่ด้วยวะ คือห้าง
ลองตอนนี้ปลาหัวชี
โอ้ยนี่เป็นลูกสองลูกเป็นลูกแล้วนี่
โอ้
แล้วมาผ่าขาให้ใส่เลยปลา
หาเบิกมันไผ่เด้อ มันไผ่ละกัดอยู่เด้อ
พูดอ่ะ อ๋อ
มองมองร้อยตาเหรอ
มันเจ็ดสิบห้าตา
เจ็ดสิบห้าไข่วงกูห้าสิบตาอยู่บ่ กูห้าสิบตา แม่ถืออยู่นี่ ถือไปคิดเขา
ไหม ติดพันลูกเลย
ลิงจังขนาดเลยว่าบาดเนี่ย
<laughs>
โอ้กูก็ได้ปนางอีกเลยวะ
โอ้ถึงปะนางเหรอ โอ
ตัวที่ส้อง
ฮะ
ตัวที่สองนั่นไง
มานั่งหัน
เออ
โอ้ยไปอยู่ห้องถึง
บาทนี้เหรอ
เออเออ
โอ้
ตัวนั้นใหญ่เตียวอยู่ได้ตัวนั้นได้กี่ปลาย
โอ้
ได้แล้ว
โอ้ปลาจ้อย
นั่งนี่ ไข่ไข่
โอ้ข้องยังมาเนี่ย ข้องขาวอยู่เนี่ย
ข้องมัน
ขาวอยู่เนี่ย
ขาหาง
มันให้ปลาสิ บ่ดอกไม่มันถือเอาไว้ละ
ป้าไอ้นี่ก็ได้ โอ้เขาก็ได้ที่กันละปะนางก็ได้ฮะ
พ่อคิดไหม
ปะนาง
มันลูกเธออยู่ฮะ
โอ้
โอ้ตานี้ได้ปลาขาวบาทนี่
หยอง
กูด่ะแต่นี่ได้ปลาขาวอีก
โอ้
<laughs> นี่นอนเทวะ
ได้คู่มือรถปลาขาวนี่เนาะ
โอ้ปลากดตัวนี้ก็ได้
พ่อคิดพันลูก
เอามันก็สมมงหันตัว
โอ้มองให้ตะข้องเลย ตกปุ๊บละ โอ้
ลูกสองลูก
มอง โยงอันขาเป็นเยิ่ง
ป้านั่งท่าเขาจะพุดป่า
โอ้ยปวดห้างปวดไหม
ที่ดูเนาะ ตามที่ท่าเลยวะ
มีปลาคุลามครับบ่มีปลาคุลามเถอะบ่มีปลาถือหม้อเลย ปลาคุลามจะเลิก
ท่าที่ตู้สองสามลูกอย่าง
ไปแล้ว
เนี่ย
ร้าน
โอ้ดูดู
ร้าน
ไปปุ๊บปั๊บปั๊บเรื่องเนาะในป่า โอ้โหเรื่องไปได้ครับเฮ้ย
เขาได้ปลาทิพย์สูง บ่ฟองบ่กลางต้นหมู่เลยถ้ากลางซ้อมหมู่
<laughs>
ถ้ากลาง จ่อยจัดเลยบ่มีที่ปลา
ปลาเฟือง
ว่ามันบ่เปิดมันบ่ งานกันเหรอเนาะ
ถ้ากลางผมหมู่เดียว โอ้ ปลาตีตองแข็งอย่างนี้ ปลาเขาถืออยู่ในขานะเฮ้ย
อืม
มันมักอยู่ในขาเนาะป่าเนาะ
อืมเพื่อ
เออ
โอ้แต่นี่เอารถปลานั่งสองตัวเลยติ
เออได้แล้วสองสี่แล้ว
โอ้
ได้แล้วสี่สิบบาทแล้ว เก็บปนาง
ไปป่าเขาจะไปขายเพื่อแบบนี้
จักแล้ว <laughs> ขายให้เจ๊แดงมาเลย
โอ้จะไปหายายเตียวหรอวะ
เอาหันปลา
เพราะว่ายายแดงนี่ตานี่ซ่ากับพ่อแล้ว
ปลาค้อนเขาหัน
โอ้ ไอ้พ่อแล้วเอาเฮ้ย
เออเขา เราเอาก็สิเอาบ่หลายแล้วเบ้อ
ว่าบังคับยายพ่อเอาแล้วมีแก้มคู่ซอยแล้วไอ้ส้มไปขายเหรอ
ค่าตรงนี้แล้วก่อนบ่หรือว่าเนี่ยเนี่ย
อืมย่างนะ
ค่าตรงนี้แล้วก่อนบ่
อืม
เออท่ากระทาพอดีแล้วไป
ค่าอะไรก็เนาะ
ที่ อันนั้น
เลี้ยงปลาก็ได้พอเด้อ
เงี้ยปลาใส่ร่างใส่เรื่องนี้เนาะ
เก็บปลาเก็บ
อืม เลี้ยงปลาก่อนโอ้ยเอามองมองห้านี่ หามองสามสิบเพื่อนเลยอันนึงนะ นี่ปลาคุลามน้อยเหรอนี่เอามองสี่เส้นร้อยปลาหรือบ่เหรอ
ว่าแล้วกูหรอก
โอ้ปีปลาปากอีกตัวหนึ่งไม่
ปากไข่อยู่อีก
โอ้ปลาอย่างนี้ โอ้ มันอยู่พุ่นหมดเลยปลานาง
อืม
ปลาปากเม็ดไข่ปลาทอ้
โอ ปลาปากไง
<laughs> ได้ปลาปากสองตัว
โอ้มี
นี่ปากตัวนี้
มีแต่ปลากุลามน้อย
โอ้หัวหน้านี่ซาขึ้นปลานางขึ้นปลาขาว
นี่ก็ใส่ค่ำมาแล้ว
เออซาน้ำเหี่ยวกัน